Mix, mix.
มือขวาผมไร้ความรู้สึก
เพราะตอนแรกคุณใส่ถุงมือใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วถอดเกียร์เต็มแต่ว่าตอนนี้
เออ
ไร้ความรู้สึกแล้วมือขวา
โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่ทักซิมสแควร์นะ ถ้าเกิดว่าใครที่ดูอ่าคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยจริงๆเรามีนั่งคุยกันไปแล้วนะครับผม แต่ว่าเนี้ยเราจะพามาหาอะไรทาน
ครับ
ในอ่าต้องเรียกว่าเป็นนะทักซิมสแควร์ ในเวลาประมาณอ่า สามทุ่มครึ่งเกือบเกือบสี่ทุ่มแล้ว ตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะให้กินอะไรกินไอติมเนี่ยอากาศอย่างนี้ร้อนๆเออร้อนร้อนร้อนควันออกปากนะฮะ
ร้อนๆเลยอ่ะร้อนๆเปียกๆอ่ะตอนนี้ ร้อน
โอเค เดี๋ยวพาไปดูว่าจะพาน้องๆไปกินอะไรกันบ้างไปครับ
ๆไปครับ
ตอนแรกตอนแรกจะพาน้องๆไปกินอะไร แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นน้องๆอ่ะพาผมมากินแล้วอ่า how much อ่า ร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยอากาศอย่างนี้นะ
ใช่อากาศอย่างเงี้ยเนาะ
สมดังใจอะพี่บอกเลย
ดีป่ะอันนี้ดีป่ะ
อากาศอย่างเงี้ยเนาะเราออกมันมาทำไมเนี่ย
แบบนี้จริงๆควรจะนอนอยู่ในห้องห่มผ้าเล่นพับจี
จริงอุ่นๆเนาะ
Mobile อะไรอย่างนี้
กินฟินอะไรเงี้ย
นะฮะเอ้ยแต่ว่าเมื่อกี้ที่เรายืนคุยกัน ต้องบอกว่าคนที่นี่เขาก็แบบเหมือนแบบมา say ฮง say hi นะ โอเคอยู่นะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
เออ คุณมาก่อนผม
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคนที่นี่
คนนี้นี่ก็มี มันก็มีเหมือนไทยอะเนาะก็มีบางพวกที่ดีพวกก็ไม่ดีนะ
อืมแต่ว่าที่แน่ๆเลยคือแวบแรกคือเขาจะหน้าบึ้งก่อน
ใช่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 ประมาณนั้น
ใช่ไหมแต่เมื่อไหร่ที่เราคุยกับเขาหรือว่า
เล่นกับเขาอะไรเงี้ยเขาเขาก็เขาก็จะอัธยาศัยดี
เล่นกับเขาเนี่ย ใช่ใช่ใช่แต่อีกอย่างหนึ่งที่อันนี้ตัวตัวผมเองนะ จากที่มา มาที่เนี่ยได้วันหนึ่งไปกินร้านอาหารประมาณสามสี่ร้านแล้ว
เป็นไง
การบริการ
ดี
ดีมาก
โอเค
เยี่ยมเลย
แล้วรสชาติอาหารเป็นไง
เอ้ยผมบอกว่าเอาจริงกูตอนแรกกลัวเหมือนกันนะ กินได้หรือเปล่าวะไม่งั้นรสชาติจะแบบออกแบบแขกๆหรือเปล่า
อ๋อ
เฮีย โอเคตอนนี้เราได้มาแล้วอย่างแรกก็คือเกาลัดนะครับผมไป
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ย ไม่ไม่ไม่ได้ร้อนขนาดนั้น มัน ผมเข้าใจละที่คุณบอกว่ามันกำลังดี คือมันกินได้เลยอ่ะ อุ่นๆ เอาไหมวินเอาไหม
แม่ผมกินไปละ
เอากินไปแล้วป่ะ เราไปหาดูต่อว่า จะมีอะไรที่เรา เดินซื้อได้อีก อีกหนึ่งอย่างที่
Video, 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 mix.
เอาละ
Ha, var ya, yok, var, var.
เอาอะไรวะอะไรวะ
Hoppa!
พี่พี่เอาอะไร
ร้อนเยอะ
Haydi keçi. Mix,
ไอ้แม่งลอกกลวยไม่หมด
mix, mix.
เอาเอาเอา mix ป่ะหรือว่าอย่างเดียว
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต only only
Canım ister canım, araba. Hey, yeah, yeah, Ye. Abo var mı ya bir şey?
ทั้งวันอะ
Ay yeme. He?
ทั้งวันอะบอกเลย
Ye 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 gözünü sevdiklerim. Ha? <laughs> Coştu gene, coştu gene. Extra for you, for you, okay?
แถมแถม แถม
เอาแล้วแล้วแล้ว
Oh. Ah, ah,
โอเค มาของเราอะ
อ่า
อีกอันหนึ่งอัน หนึ่ง
Al, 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 al. Sen chocolate vanilla mix.
อ่า
มิกมิกมิก
โอ้เฮ้ยเอาหาย
Ama saçında kaldı, saçında.
ไอ้ที่หาย
Chocolate
เพื่อนรู้
mix chocolate.
เออช็อกโกแลตโอลี
Haydi oğlum Polat, haydi oğlum Polat, haydi oğlum Polat, haydi Polat. Ha!
โอ้ไอ้ยังโคตรเยอะ
Haydi Polat.
โคตรเยอะ แล้วประเด็นคือ
Hoppa.
ประเด็นคือหนาวอยู่ด้วย นะ
Polat da yedi, Polat test test.
เหลือทันเหลือทัน
Hoppa! Ah!
ยังอีกเหรออ่า
นะ No I'm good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 
เออพี่พี่บอลมาดิพี่ไหนมาแล้วเอานี่เอานี่
อ่าโอเคโอเค
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
This one this one this one
Vanilla chocolate.
yeah yeah
Hey! Ah!
อ่ะเดี๋ยวเราดู
Ooh, what's your name?
สมังเหล็กนะ
อ่าบอม
I am Ketchup. Nice to meet you.
อ่า nice to meet you อ่า
Nice to meet you. Two, two, two.
all day
Hoppa!
ทั้งวัน
Taste, taste.
อืม <laughs> ทั้งวัน โอเค thank you วิท่านผู้ชม
ดูก่อนที่แบบ
Ey şarkılar yap.
ท่านผู้ชม อยากจะบอกว่า
Ben değilim.
มาบอกว่าโคตรหนาว
โคตรหนาว แล้วก็ต้องมากินอันนี้อีกเฮ้ยแต่ว่ามันมันเยอะมากเลยนะ
ใช่แล้วอร่อยครับ
ใช่ใช่
Oo, oo.
เมื่อกี้เรากินไปอ่าชิ้นละร้อยห้าสิบบาทชิ้นละร้อยห้าสิบบาทแล้วก็เกาลัดอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนกันเอาจริงก็ถือว่า
ไม่แพง
ไม่ไม่แพงเพราะว่าน้องบอกว่าจริงๆเนี่ยไปกินมามาแล้วอีกที่หนึ่งราคาเป็นไงสองร้อยและคืออันนี้โอเคเลยราคา
โอเคเลยราคารสชาติก็คล้ายๆกัน
เออร้อยห้าสิบ เนาะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูกันว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูฮะโซนนี้ยังไงถ้าเกิดคนที่มาตุรกีควรจะมาเดินนะเอาจริงอันนี้อันนี้แปลว่าคุณยังไม่ได้มาเดินตรงนี้ใช่ไหม
ยังยังครับยัง
happy นะเออเนี่ยแหละพามาก็แบบว่าอยากอันนี้ผมก็มาครั้งแรกเหมือนกันแล้วก็มาพร้อมน้องๆอยากให้น้องๆแบบว่าเขาเรียกว่า feel แบบถนนคนเดินของตุรกี
ใช่
นะเป็นไงเป็นไง enjoy ไหม
กำลังเซิร์ชเต็มอยู่ครับ
ดีไหมดีนะแล้ว feel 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 เป็นไง feel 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 ที่นี่เป็นไง
อากาศดีพี่
อากาศดี
สบาย
คือ feel ตอนเนี้ยมือขวาไร้ความรู้สึกแล้วนะ
สบายพี่
มือขวาผมไร้ความรู้สึกแล้ว
เพราะตอนแรกคุณใส่ถุงมือใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วถอดเกียร์เต็มครับแต่ว่าตอนนี้
เออ
ไร้ไร้ความรู้สึกไปแล้วมือขวา
เออคือทีมงานผมแนะนำมาว่ารวมถึงพี่แชมป์ด้วยโค้ชของเฟสแคนบอกว่าหอยอะไรนะที่มันเป็นข้าวใช่ไหม อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นแบบไหนอร่อยหรือเปล่าหรือว่าจะยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ เก้าองศาบวกฝนบวกลม
นั่นมันใส่ยัดไว้ไง
แล้วไว้ไหน
ยัดไว้เสื้อพี่บอม
อะไรอ่ะ เอาใช่เหรอ
อืมไอคนไอติมอ่ะ
เอาเหรอใช่แม่งเก่งว่ะ
มันออกมาตอนไหนก็ไม่รู้แต่ผมเห็น
อ๋อ no I'm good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 
เอาดิพี่ไหนมาแล้วเอา
อ่าโอเคโอเค
Time to get in the zone. Yeah, yeah, I said the hunt is on. Time to make it happen, time to get in the zone. Time to get in the zone.